อ้วนกูเห็นแม่ใหญ่มึงขี่รถลงไป
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไปหาหมอ
ฮะ
มันคือบ่ไปซะ
เราโทรหามึงบ่
อืม
อ่ะมึงคือฮู้
โอ้ยจะไปหาหมอสองสามที
โอ้ย อ๋อ
บ่เห็นดอกนุ่มประทัดอวยกองไป
ลูกแม่สิมานอนอยู่ในบ่
ขากมึงเอา อย่าไม่ให้เป็นไม่ด่าใช่คุณเอา
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะมาผ่ามึง
FC น้องเทล
ลูกแม่
กูจะฆ่าลูกกูแต่กูผิดนะมึง
มันเป็นหลานหนูนะ
สบายดีป่ะ
ด่ามันไม่ได้หรอก ขออนุญาตนะคะมันติดปากแล้ว แก้ไขได้ไหมแก้ไขไม่ได้ค่ะ
พบกับคู่พระนางที่กำลังฮอตกำลังฮิตอยู่ในขณะนี้นะฮะ
แหม่กำลังสิไปหาพวกนาง
และล่าสุดนะฮะนางไปเอาผัวของนางเข้ามาบ้านของตัวเองค่ะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเอา
ใช่
จริง
โอ้ย
โอ้ยขาดมือค่ะ
ตายหนาวมึงเอ้ย
ไม่ได้นอนเราควรเนาะ
นางนอนอันนอนนุนตากันอยู่เตียงอยู่งานว่าซั่นเนี่ยนั้นฮะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยังดอกมันใส่
ลูกนางพอยู่ห้านพี่ นี่นะ
ว่าโทรศัพท์เชยเราบอกไม่สนใจเว้ย
สัมพ่อลูกนางไม่ได้อยู่เฮือนนางจะเอาผู้ชายเขาเฮือนได้
ลูกชายนางก็แน่เด้อเถอะ มาโผล่แล้ว เฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง ค่ะศาลากลางบ้าน ใส่เลย อยู่ใส่ อยู่ใส่เนาะอยู่ใส่
ปีไก่ปีไก่มีใหญ่โซน
พูด
เป็นบ้า
เห็นยังบ่เนาะ
เอาปีกไก่มาเนี่ยไอ้ลัง
เป็นบ้าอ้วน
โอ้ยเห็นเมียพ้นนั่นคุณหูเห็น ผัวใหญ่ผัวน้อยก็จะคุณคือกัน
ยังไม่เห็นออกมา เงียบ
นี่ โอ้ไอ้ลังยังใส่เสียตัวเก่าอยู่
ไม่ใช่ คือไม่เห็น
โอ้ยกูสิได้ไปปลาเลยเด้อ
เอานางมา โอ้ย
ปานาวาเตรียม จักเหตุอีสัง งามปะนั่นบ่เดี๋ยวนี้บ่จังออกเฮือนยากนั่น
คือไม่เห็น
หายหัวแล้วโหลดแล้วสัก
มาแล้วพี่น้องเลย
ขึ้นมาไอ้ลัง ไอ้ล่างขึ้นมาก่อน
โอ้ย
แม่คือมานั่งก่อนแม่เครื่องกลางรถแม่
อย่ามาอย่ามา
แม่ว่าสิขึ้นการแต่
ปีไก่
โอ้
ปีไก่
สวัสดีค่ะ
ลืมอีกบ่
ไม่ได้สนใจกับถามผู้ชม
สนใจแต่ผัวแหละไม่ต้องสนใจดอก
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีค่ะ
โว้ย
เดินทางไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยว
สิไปเที่ยวเมืองค่ะบ่ได้ไปบ้านนอก
มา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยัง เดี๋ยวผมมีหยังดอกเดี๋ยวซื่อ
พี่น้องเอ้ยแต่ข้าไปได้ผัวซีผมมันก็เลิศเจริญเจิดจาดค่ะ
โดย นี่ผมก็บอดเศร้าแด้
เลิศนะแม่
โดย
อีแม่จะไปซื้อหยังกับปักซองนะ
ปลินชื่อๆแม่บ่มี
นี่ ว่าแล้ว
พาผัวไปเที่ยวไปพี่น้อง แม่สิชื่อกับบ่มีดอกพี่น้อง
มีอะไรในพวกโชคอีอึดหยัง
แม่
บ่อึดนะงอนี่เด้โดย
แม่ มาซื้อให้พ่อก็ซื้อให้ลูกก็ได้เด้อแม่เด้อ
โดย
แม่
มันอยากน้ำตัวงอนี่พี่น้อง
เงินเจ้าหลายอยู่นะ
เอากระสอบ
จักเสียมาแต่ใส่แม่ใหญ่น่ะสู
บ่อีแม่เมื่อวานนี้เพิ่นจะห่อขนมนะ
ฮะ
ขนมมาจากหอ
ขนมนั่น มื้อสามบ่จะกินอาหาร เบิดสามก็เลยเอา ให้หลานในเด้อยู่เฮือน อันก็ไม่หลานอยู่เฮือนตัวนี้ก็สาม
ใช่
เอามาให้หลานตัวนั้นจะมาจากอันสี่บ่
ใช่
โอ้ร้านเจ้าคือลายแท้
เนี่ยหลายหลายละ
แม่บ่ได้มาเห็นป้าเนี่ยบอก
ป้าก็สิกินน้ำกันอ่ะนะ อย่าเท่าเราบ่ได้ให้เราซ้ำ <laughs> ว่าดิเมื่อส่งนวดแต่เพิ่นก็แล้วชุดไปปักซอง ว่า แต่ว่าจะไปปักซองมาชื่อนวดกูได้ได้แล้วอ่ะ
เอามาใหม่ดูไอ้หลังมันแย่บ่ได้อีซับ
มาเลยบ่ได้บ่ได้แล้วก็นวดได้เฮือน
ผู้ใหญ่ชอน
นวดได้เฮือน โดย
เอามาใหม่ดูปีไก่แต่นี่ฮอดบ่ได้
มันเป็นได้ซุ่มไม่ใหญ่สิจีบให้มันจีบบ่เป็นบ่จัก
โอ้ยจะมึงเป็นหยังเด้อันนี้ก็ได้
มาเอาน้ำเลย
มันสิแย่ได้สิเจ้านะ
ดูกันพอดีหมดอีก
เรียบร้อยแล้วแหละ แจกหู อย่ามาสู้กันเด้อเจียหู
มันสิพาผัวไปเลาะหาอั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
หาหยังเล่นว่าซ่าน ตามนั้นแล้วนะสบายนะแม่เนาะ
โดย แล้วเวียกแล้วงานจากไปพี่น้อง
อีแม่บ่ไปหาคุดจิหล่อบ่แม่
อยากไปอยุอยากไปคุณว่าจะเพิ่มพ่อ
หาคุดเท่าใดแม่
ฮะ
คุดเท่าใด
อันแถวหน้าเขาหญ้ามาแล้วอันนี้
ไม่เห็นหยังก่อน
แม่ปีไก่สีแดง
อาณาทงปีกไก่
เออ
วางลังกัน
ทงแล้วปีไก่แต่ว่ามันบ่ได้
เอาแล้วเป็นนักร้องแล้วยาเลย
ก็บ่ยากบ่มีงานก็บ่ได้ไปเดี๋ยวว่าแล้วก็ได้
ออกปากซองพี่น้องหาซื้อของ
ซื้อขนมมาขายให้ผู้ใหญ่ใจดี
ขนมมาขายผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ซื้อให้แม่สอนกับผัวกิน
แม่
โอ้ยกกอันนี้นะคุณนี่ กกคุณ อัน จะซื้อให้แต่ไม่ซ้อนเด้อซื้อให้อันผู้ขายเนี่ยเด้อ
เออมา
แม่เฮือนงานศพนะเฮือนล้างไหน
นี่นะ
ดังเด้ กลายมาแล้ว
เออจนฮอดตลาด
ล้างตามนี้
กำลังตามซึ่งกกพัก
เนี่ยมันโผล่ขึ้นมานี่เดี๋ยวมี
รักตามรักทางเหนือนี่เด้
พี่ภาษาอันต้นมีทางขึ้นมา
มันจะไปจุกเสียงหัวแดงซะพยายามจุกเสียงหัวใจจะ
เมื่อจะขี้แล้วเราเสียวเกี่ยวหูสีเหี่ย
นั่นนะจ๊ะ
จักว่าวอิหยังเนี่ย
โอ้จะอีหยังของมึงบอก
จ้า
อิจฉาบ่
เกี่ยวหูสี
อิจฉา อิจฉาผัวใหญ่อีแม่บองเป็น
ต่าง
อ๋อ
ผัวน้อยนะมึงอิจฉาบ่
กลางแม่ต่างกลางมันแล้ว
เกี่ยวหูสีเหี่ยเขาใจอยู่มันจีเทเกี่ยว
ฮะ
ต่างกลางนะฮะมันแล้วให้มันเงียบแน่
แม่นางกลางแล้วแม่แย่หูให้มันหน่อย
อ่า
บ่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 
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
แม่หยอกทางน้องเขียนบ่
โดย
เออ
สิไปสั่งอันนั้น ตะนาง
เออ
โดยแม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจ้าละพระกับเอาลงนี้เอาลงนี้เอา
จากพาเอามองได้
พระแล้วเจ้าว่าอีแม่ไปแต่เช้าเจ้ากับ ริ้วอัดขอบมวดกับริ้วกับมากกับมาเอาผัวเอาผัวผัดยังลวกมาม่า
ไว้สอนคนมีผัวเลยเนาะ
เอาบ่มีคู่เนี่ยเอ้ย เนี่ยเอ้ย
ฮะ
จักสิว่าอะไร
เอาบ่มีคู่เอาทอนโตป่ะเอาลงจากรถเนี่ยเมื่อป่ะ
บอกกูน่ะด่าด้านอยู่แล้วกูจะเป็นโลงให้ยังบ่มีขู่กูบ่ได้หาตาย
ว่าผัว แต่ผัวก็ยังว่าเมีย ว่านี่นั่นเสียแบบ ป้าแม่แล้วว่า
กูบ่ได้อิจฉอิจฉาดอกกูมั่นใส่อ้วนเอ้ย
หย่าแม่ว่างามไปกับว่างาม
เนาะ
ไอ้ชื่อไง
ได้อยากเอามีดที่ออกสัก
เมียปะนะ ผัวก็ยังว่า
เทกจุบจุบจุบกันเนาะ
เมียกระจางไม่เคยหน้าแดง ขึ้นหูแดงขึ้นว่าสั่นแล้วเนาะ ยืด อันเมียซื้อให้เมียกระจังมาเคินว่าอีกทั่วอ้อยอุ้ย
หย่าแม่ว่างามคือมางามแต่เสือตัวนี้แล้วว่ะ ไอ้ชื่อไอ้มาแต่ใจ
เมียเอาหายอีกบ่
ก็ มาแล้วว่าเมียเอาให้โอ้ยปูกระดาษกันแล้วก็รักอายจะจ่อเด้อเนาะ สิว่าเขาจะมาใจ ว่า
ค่ะเออแม่พ่อแหละจ้ะแม่เอ้ยพ่อแหละไม่ต้องว่าแม่เอ้ย
ผัวคนตรงพี่น้อง
พ่อแหละค่ะเออ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ เมียเต็มปากเต็มคำผัวเต็มปากเต็มคำตอนน้ำตาพันย่อยเด
โดย้ จากมันมาแต่ใจว่า
อืม
คือถือว่าเป็นผัวเป็นต่อไป
บ่ได้เบิ่งสังขาร
นั่นแหละจะว่า
เอาว่าบ่าวดอนยังอยู่บ้านบ่นึกว่า
ยัง
แม่
เป็นไผ
อยู่ยังวันนั้นไปใส่
เมื่อนั้นเมื่อนั้นก็ล่มก็หลอกนะฮะ
เอา
แม่ก็เห็นกระเพาะมาเข้า
เห็นเบิด
เอา
หลายคน วันนั้นไป
บ่าวดอนกับบ่าวแฮมเห็นแป้งบนจอ
อีแม่มักบ่าวแฮม
แม่
แต่เสียดายบ่าว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ดอน
ที่ได้บ่าวดอน
เออ
ก็เลยแบบหมักไปซองซะไม่แล้ว
บ่าวดอนก็ที่ได้แต่ตอนป้อน ปลา
อืม
ใหญ่ชอนไม่ได้เด้อที่ภาคผู้ยาวไอ้เนี่ย
มาป้อนตบปลาบ่าวดอนตอนนั้นก็รักอาบแม่ปลาแม่มาดู
เขาจีบอกอีแม่ชอนที่ภาคผู้ยาวไอ้เนี่ยผู้ยาวบ้าน
อืม
โอ้
โอ้ยมึงอิจฉาบอกว่า
แม่น
บ่
ในสายเบิ่งหน้าบ่อิจฉานั่นในใจ
อันนี้อยู่
โอ้
บ่มีความว่าอิจฉา
ส่งอะไร
มันใส
ความจริงล้วนๆอิจฉา
เออ มันใส
มั่นใจครับบ่ว่าชื่อดอกอ้วนเอ้ย
อ้าวเจ้าเย็นให้เอาเห็นยังมีในมือก็บ่มีเจ้าเย็นเห็นอะไร
โอ้มีมีดในมือเลยสิเฮ็ดได้บัดนี้
แห้งใส่ชื่อเจ้าออกมา
โอ้แจ้งขึ้นเลย
อันนี้ก็
แจ้งปุ๊บ
ความหวานของอีแม่ขอให้พี่น้องก็ดีใจนำได้กลับมาอยู่นำกันแล้ว
มันเอามือจับเมียนอยู่ ว่า
เอื้อย
โยนนะ
ก็สิบ่เลิกพาจากกันเนาะแม่เนาะบัดนี้เนาะ
หน่อยไปใช่นะ
โดย
อืม
คือเสียอีแม่
โดย
มื้อนี้ไหนอุดมสมบูรณ์อยู่บ่จ้า
ค่ะ
อีแม่เช้ามานี่ได้จักเดียวแล้วคะ
ย่างยังบ่ได้ ความคาดหมายก็เลยว่ากลัวที่นอนคนเดียวก็อาบน้ำไปข้างในนะ <laughs> ไปพวกปู่ย่าเต็มมือ
โอ้ยชมน้ำหนาได้เนาะนางว่านางสิไปซ้ำซ้
วันนั้นไปแต่การเรากลัวอยู่คนเดียวอ่ะ
เออว่าสิซ้ำเช้า
เพื่อประจำเศร้าหายา
มาจะได้ก็อาบน้ำจากกันก็ไป ไปกับ
คุณก็จะได้ยินว่าดังไร
เออก็เลยบ่ได้จักดอกเลย
ว่ายังบ่ได้มีหยังเลย
ค่ะ ค่ะ
ำอย่ากินดูร้ายแม่
อืม
แม่กินดูไรแม่บัดเหือบัดแห้งแม่เอ้ย
จะเราไปมันสิคือมันละดีลำเนาะ
อืม
กินหลายมันเกิดหนึ่งท้อง มานอนออกหายทำให้
แม่ยิงท่อน่ะผู้ยิงแม่ผู้ชายอัน
เออ
แบบอีแม่น่ะเขาบ่ยิงท่อดอกแม่
โดย
ยิงท่อว่าซั่นอีแม่นั้นยังก็ แม่
แม่โหลดแพ้นะ
เราจะอ้าง
มีใส่ รถนางเกือ
อ๋อ
รถนางกล้วย
อ๋อ
เราสื่อไอ้พวก
อืมเชื่อนบอกครับ
พี่น้องก็สิเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เอาเนี่ย
ต่อ
ตา
ตา
ตอนนั้นแม่เนาะ
โดย